สวัสดีครับน้องโก๊ะพี่แอมครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ะ ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
คลิปนี้นะพ่อก็จะพาน้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับมาไล่หาสาเหตุที่แตรลมไฟฟ้ารถของน้องโก๊ะมันไม่ดังนะครับ
ใช่
นี่มันไม่ดังจริงๆนะเพื่อนๆพ่อก็เจอสาเหตุแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือหนูนะ มันแอบมาทำร้ายสายไฟของเรานะครับนี่
ใช่จนขาดจนบีบไม่ได้อะขนาดนกกตอนนั้นน่ะนกกลองเสียบดูทำยังไง ยังไม่ติดเลย
ครับนี่เจอสายไฟขาดหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งชุดนะครับ
โอ้ยหนึ่งชุดโอ้
โอ้
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนต่ออะไรยังไงนะครับเราต้องมาไล่สายไฟใหม่นะดูสิสายไฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก่อนอื่นนะพี่แอม ถอดคอรถก่อนเดี๋ยวให้พี่แอม ชุกะน้องโกะช่วยพ่อด้วยนะเราสามคนช่วยกันพี่แอมครับ ถอดล้อ เราต้องถอดเอาพวงมาลัยชิ้นนี้ออกมาก่อนถึงจะถอดแผงคอชุดนี้ออกมานะครับ
ใช่
ระหว่างที่พี่แอมถอดนะนอกจากเราจะไล่แต่ให้น้องโก้แล้วนะพ่อยังมีนี่น้องโก้
เขา
อ่ะ
เขาเรียกว่า
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
กล่องอะไรวะ กล่
กล่องสเต็ป
องสเต็ปนะ
กล่องสเต็ปแต่สามช่าเวียดนามเพื่อนๆนี
นี่มีคำว่าสามชาด้วย
่ ใช่หรือเปล่าเป็นภาษาเวียดนามหรือเปล่า
นี่เป็นสาม
เขาเรียกว่าอะไร3บวก3พัทโปรมิวสิกนะครับหรือที่เขารู้จักกันก็คือกล่องเวียดนามนั่นเองก็มีทั้งหมดกี่สเต็ป
มี12 สเต็ป
นี่มี12สเต็ปนะเพื่อนๆนี่12เสียง ไม่ใช่12เสียงสิ12จังหวะ
ใช่จังหวะ
เดี๋ยวเราลองมาหาวิธีติดตั้งกันนะครับก็ยังไม่รู้ว่ามันติดตั้งยังไงดูสายมันสิเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาลื้อออกก่อนครับหาสาเหตุที่แตรไม่ดังก่อนนะ
โอ้โห เยอะมาก
ชิวชิว
ทำอะไรอะพ่อ
<laughs> พ่อกำลังไล่สายไฟอยู่นะเพื่อนๆชิวชิวอ้าวไม่ใช่นี่พ่อก็ไล่หาสาเหตุจนเจอแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ไหนให้น้องโก้ลองก่อนเดี๋ยวนะพอถอดสายออกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะดังเดี๋ยวเรามา
ใช่
ทดสอบกันบีบ นี่ งานแล้วนะ ไหนขอสามช่าหน่อย <laughs> เฮ้ยพี่แอมลองไปเอาแต่ เดี๋ยวน้องโก้อยู่ก่อนไปเอาแต่10 บาทมาหน่อยเดี๋ยวลองแต่10 บาทกันเนาะ โอเคมาลองแต่10 บาทกันหน่อยนี่นะแต่10 บาทนะครับเพื่อนๆ น้องโก้เขาใช้สายยางแล้วก็เอาปากเป่าเอานะใครอยากดูคลิปแต่10
ใช่ ใช่
บาทก็กดเข้าไปในช่องของเราได้นะครับ
ใช่แล้ว
มาพี่แอมมา test กันหน่อยโอ้นี่มันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนเพื่อนๆมัน หดได้แล้วก็ยืดได้นะ
มันติดกาว
อ๋อน้องโก้ติดกาวไว้เหรออ้าวหลุดหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ พี่แอมจับไว้เดี๋ยวให้น้องโก้บีบ <laughs> อย่าหันมานะ test
โอ้โหอย่างดังอ่ะ
โอ้แสบหูกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเอาเบาก่อนเบาก่อน
ใช่ ดังเกิน
โอเคพอต่อสายไฟสเต็ปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก่อนนี้นะครับทั้งหมดมี4เส้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆจะ ไปเป็นตัวอย่างเนาะแต่ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆตัวเล็กๆนะครับไม่แนะนำนะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับมันจะมีสายไฟนะคือสีน้ำเงินกับ
สีเทา
สีเทานะครับนี่คือไฟที่จะวิ่งไปหาแตในกรณีที่เรามีแต2ตัวนะครับเอาออกไปนะครับเราใช้แค่เส้นเดียวเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับคือสายกาวนะครับสายกาวก็วิ่งเข้าสเต็ปด้วยแล้วก็วิ่งมาหาแตนะครับคือต่อสีเหลืองเข้าสายดิน คือขั้วลบนั่นแหละแล้วก็ไอตัวแตก็เข้าขั้วลบนะครับเข้าด้วยกันแล้วก็ผ่านสวิตช์นะครับ ขั้วบวกของเราผ่านสวิตช์นะผ่านสวิตช์ที่น้องโกจะบีบนะครับผ่านสวิตช์มาเข้าสีแดงนะครับ นี่คือตัวผ่านสวิตช์นะ ไม่งงนะครับนี่นะตัวเข้าสวิตช์ เพราะว่าสวิตช์จะมาเปิดกล่องแล้วก็ออกมาสีน้ำเงินให้มันเข้าตัวแตนะครับเดี๋ยวมาลอง step แรกครับ step แรกก็คือ กด ปล่อย นี่นะเราจะลอง ต่อดีไหมเอ่ย เพราะว่ามันก็อยู่ในเขตชุมชนนะครับก็ไม่อยาก จะใช้เสียงรบกวนนะเดี๋ยวเราจะมาลองสักจังหวะหนึ่งก็ได้จังหวะอะไรนะพี่แอมที่คุ้นๆ2หรือ3
เอาจังหวะ สามสาม
เดี๋ยวพี่แอมหาผ้ามาก่อนหาผ้ามา
มีไพ่อยู่นี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะปิดเสียงสักหน่อยนะเพื่อนๆอ่ะมาลองกันหน่อย กดแช่เลยนะ
ว้าว
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ขออีกที ไม่ออกเสียงดันไม่ออกเดี๋ยวเอาโก้ใหม่
งอ
ขออีกทีขออีกที ตรงจังหวะไหนนะที่เราคุ้นๆ
งอ
พอกันน้องโก้
จังหวะตะกี้นี่แหละ อันที่สี่
พอดีกว่าเสียงมันดังมาก พอดีไอตัวแตรลมเรานี่มันใช้ได้แค่ตัวบนนะเพราะว่าตัวล่างนี่ไอสามทางมันหายนะเพื่อนๆ เสียงต่ำเลยไม่ค่อยจะออกไหนลองจังหวะตัวเล็กหน่อย แป๊บนึงนะเพื่อนๆ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ไหนลองหน่อย
ปั๊มปั๊ม
<laughs> พี่แอมเดี๋ยวแตรลมหอยโข่งมาลองดีกว่า
โอ้มันเหมือน
มาพี่แอมเรามาลองกับแตรลมหอยโข่งกันสักหน่อยนะครับ
หอยโข่งมีเมียให้กินไหม
แตรลมไฟฟ้ามันดังไปนะเพื่อนๆมา
ใช่อันนี้จะได้
เรามาลองกับแตรลมหอยโข่งดีกว่า มาไล่กันทีละ step เลยนะ step แรก
อันนี้เป็นแต่ธรรมดา
เสียงไล่เป็นปืนกลเลยนะน้องโกะ
อ้าว
เอาสายหลุด
สายหลุด
เอาไหม
อันนี้อันที่สาม
อันที่ 3แล้วนะอันที่ 4
อันที่สี่ โอเค
อันที่5เดี๋ยวพี่แอมคอยเปลี่ยนสเต็ปให้พ่อนะ
หนึ่งสองสาม
ลุย
เฮ้ยทำแบบนี้ ไปอันที่6
โอเค
โอเค ไปอันที่
เคยได้ยินอยู่นะอันตะเกีย1
7
2 3
ต่อไปอันที่ 8
โอ้หูสะเทือนเลยอ่ะ
อันที่ 8
ขนาดตัวเล็กๆก็เนี่ย
ต่อไปอันที่9
มันก็เคยทำปากอยู่เพลงแต่สาวชา
ก็เคยทำแต่ไม่เหมือนหรอกเพื่อนๆ
อันที่10
โอเค
อันที่11ต่อไปอันสุดท้ายอันที่12
เสียงม้าย่องไอ้ม้ากระโดดเสียงควบไม้เนาะ
ใช่อย่างนี้ไง
ใช่ กรับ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 
ครับครับ
โอเคครับสเต็ปก็มีทั้งหมด12สเต็ปนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งแล้ว เราไปหาที่แบบ กว้างๆโล่งๆทดสอบกันในคลิปต่อไปนะเพื่อนๆเพราะว่า
ใช่
เกรงใจเพื่อนบ้านนะครับเราก็ต้อง เนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปหาที่โล่งๆกันนะครับแค่นี้ก็รู้แหละว่ามันใช้ได้จริงนะครับกับแตรลมห้อยโข่ง เดี๋ยวพ่อก็จะทำการเดินสายติดตั้งแล้วก็หาที่
วางกล่อง
ยึ ดกล่องนะครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว ไว้พ่อไปประกอบให้น้องโก๊ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องโก๊ะพี่แอมครับฝากช่องหน่อยครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย